ชีวิตพังครืน แอมเบอร์ เฮิร์ต เหลือเงินติดตัวแค่นี้หลังแพ้คดีจอนนี่ เดป พิษเตียงหักจนต้องฟ้องร้องกับอดีตสามีอย่าง จอนนี่ เดปส่งผลกับชีวิตของแอมเบอร์ เฮิร์ต อย่างหนักหลังเธอแพ้คดีจนต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับอดีตสามีสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์ 340 ล้านบาท รวมกับเงินลงโทษจำเลยอีก 5 ล้านดอลลาร์จ่ายให้ทีมทนาย 6 ล้านซึ่งเดิมจะให้ประกันภัยจ่ายค่าทนายให้แต่ประกันไม่จ่าย และฟ้องกลับแอมเบอร์ด้วยส่งผลให้เธอมีหนี้สินต่ำๆน่าจะราวๆ 500 ล้านบาท ในขณะที่สื่อเปิดเผยว่าปัจจุบันนี้แอมเบอร์เหลือทรัพย์สินติดตัวอยู่เพียงแค่ 500,000 ดอลลาร์ เท่านั้น เป็นเหตุให้ล่าสุดมีรายงานว่าแอมเบอร์ได้ยื่นล้มละลายต่อศาลแล้ว เรียกว่า ชีวิตพังข้ามคืนถ้าเลิกล่ากันดีๆจบแบบสวยๆไม่สาดโคลนฟ้องร้องกันจนอีกฝ่ายเสื่อมเสีย เธอคงไม่เจอกระแสตีกลับรุนแรงขนาดนี้